ไรวะทำไมมันมาลุมโหวตกูตั้งแต่ต้นเกมเลยวะเนี่ย กูแค่เดินเฉยๆกูโดนโหวตได้ไง คำคมเด็กแว้น เสียเงินแสนแต่งรถรับประกันได้รถขี่ ดีกว่าเสียเงินแสนเรียนแล้วได้แค่กระดาษความรู้สึกของยมทูตข้างทาง มันจะโพสต์เพื่อสื่ออะไรกันแน่วะ สุดท้ายมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคอนกรีตแล้วก็เสาไฟอยู่ดี ผมขอบ่นนิดนึงนะครับ เด็กแว้นทั้งหลายที่กำลังดูคลิปผมอยู่ หรือว่ากำลังจะหัดแว้น หยุดแว้นกันได้แล้ว กูรำคาญเสียงรถมึงไอ้เช็ดแม่เมื่อคุณลงมาฉี่ตอนดึกแล้วต้องปิดไฟขึ้นห้อง อะไรตามหลังกูมาเปล่าวะรีบวิ่งดีกว่า ผีที่วิ่งตามหลังคุณ ไม่รู้กูก็กลัวเหมือนกันมึงวิ่งทำไมวะขนาดผีในบ้านยังกลัวเลย แสดงว่าตัวที่อยู่ในบ้านเนี่ยน่าจะ ผมกับคนที่เก่งที่สุดในห้องกำลังเถียงกัน
เอ้ยวิชานี้โคตรยากเลยว่ะ
มึงก็อ่านหนังสือซะสิ
ก็มันยากอ่ะ
มึงก็อ่านหนังสือสิมึงจะได้เข้าใจไง
ก็บอกมึงว่ามันโคตรยากไง ไม่ใช่ว่ากูไม่รู้จักวิธีหาความรู้ แต่กูอยากบอกมึงเฉยๆว่ามันยาก กูผิดตรงไหนวะ
คนอื่นอัปเดต